อย่ามาที่คองนะ ไอ้ต้นมันมาแล้วไอ้ต้นโอ้ยถึงขั้นกลับเพราะผมกลับลำแทบไม่ทันถ้าผมมีโอกาสแปลงร่างอีกหนึ่งรอบโอ้แต่ว่าตอนนี้เจ็บครับผมอันนี้ผมบิงมาแล้วก็แปลงร่างอีกสักทีนึงแล้วตีแอคเคิร์ดผมแฮตทริกว่ะ วันนี้นะครับผมผลิตภัณฑ์ GAME-ON เขามีกิจกรรมที่เจ๋งๆมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาจะแจก PlayStation 5 นะครับผมมีของอื่นมากมาย วิธีการร่วมกิจกรรมนะผมก็คือซื้อผลิตภัณฑ์ GAME-ON เนี่ยครับผมทุกๆ100 บาท มีสิทธิ์ลุ้นจับรางวัล1ครั้งนะครับผม เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในเกม Hero of Reverse เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้เรามากับฮีโร่ที่ สายตึมนะครับผมคือต้องแบบว่าสายตึมเพราะอะไรมันเปิดตัวทีนึงมันอลังการนะผมเวลาที่เขา ulti นะครับโอ้โหนี่กูยืนแข็งกูจะตายแล้วนี่ดู ล่าสุดคือสู้นะครับผมมาเด้มาเด้ใจดีสู้เสือนะครับผมเขาไม่ใจดีสู้เสืออันนี้ใจเสือสู้ลิงมาเด้นี่ไงโอ้โหแล้วกูล่าด้วยโอ้โหกูจะตายเฮ้ยแต่เพื่อนกูมาเยอะ เรียบร้อย เพื่อนมานะผมแต่ว่า เราไม่มานะฮะ
<laughs> มันไม่ skill สองวะ
ก็เป็น
กูงงวะ มันมีไว้เล็กมันไม่ยอมกดใช้
เอาเป็นว่า <laughs> ปล่อยมันไปครับผม
เหมือนแกล้งอ่ะ
ถือว่าบือทิ้งบือทิ้งบือทิ้งเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ จากเดิมที่เราเคยรีวิวผลิตภัณฑ์ GAME-ON นะครับผมใน part เมื่อสมัยสักพักแล้วเนาะใช่ปะวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ GAME-ON เขามีกิจกรรมที่เจ๋งๆมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาจะแจก PlayStation 5 นะครับผม Disc and Digital Edition ซึ่งมันราคาแบบประมาณแบบ
เฮ้ยนี่มันของดีนะเนี่ยหายากมากเลยนะ
31,990 บาทเอาง่ายๆคือจ่ายไป 32,000 อ่ะทอนมา10 บาท
เออ
อ่ะนี่คือแบบมูลค่าแบบ
แต่ถ้าไปหาซื้อข้างนอกนี่ก็เจ็บๆอยู่นะใช่ไหมเพย์ห้าตอนเนี้ย
ใช่หายากมากเขาบอกว่า
แล้วต้องทำไงบ้างฮะอันนี้กิจกรรม
คือก่อนหน้านี้เลยครับผมเขามี กิจกรรมนะครับผมสมองดีมีลุ้น ให้เราไปเล่นกิจกรรมกันนะครับผมเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ GAME-ON เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับชาวเกมเมอร์อย่างพวกเราอยู่แล้วถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เล่น
ก็เป็นอาหารเสริมเอาง่าย
กินแล้วเล่นเกมเก่งแบบนี้ป่ะ
เป็น feel แบบอาหารเสริมอะเป็นว่าแบบชงดื่มแล้วก็เป็นตัวช่วยเติมพลังสมอง ทำให้เล่นเกมมันมีแบบสมาธิมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์แบบว่ากู buff ตัวเองอะกูไม่เก่งในเกมกู buff ตัวเอง พูดแล้วก็จิบไปทีนี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่กลับว่ะกลับว่ะ
ไอ้ต้นมึงใจเย็นหนูก็ตาย อ้าว แล้วล่าสุดมันตายเฉยป่ะเฮ้ย
เฮ้ยคนมันหิวว่ะ
<laughs> เดี๋ยวขออีกแป๊บนึงเอาให้จบก่อนแล้วกันไหนๆใครก็อยากจะร่วมกิจกรรมนะผมของรางวัลอื่นอีกเพียบเลยนะฮะไม่ได้มีแค่ PlayStation 5 อย่างเดียวนะครับผมมีของอื่นมากมายซึ่งวิธีการร่วมกิจกรรมนะผมก็คือซื้อไอผลิตภัณฑ์เกมออนเนี่ยครับผมทุกๆ100 บาทมีสิทธิ์ลุ้นจับรางวัล1ครั้งนะครับผมยิ่งส่งมากยิ่งซื้อมากยิ่งกินมากก็จะได้ทั้งสุขภาพดีแล้วก็มีโอกาสลุ้นของรางวัลด้วยนี่
อย่างนี้ซื้อสัก100,000ได้กี่คูปองครับเนี่ย
มึง กูบอกเลยนะซื้อ100,000มึงก็คือแบบว่ามึงก็ ล้มละลายเอาจริงๆมึงซื้อสาขานั้นไปเลยดีกว่าจริงๆ ส่วนใครที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เกมออนนะครับผมก็เอาจริงอะที่ 7-Eleven ก็มี
อ่าฮะ
หรือจะเป็นแบบ
บนแบบ Facebook มีไหม IG Lazada เงี้ย
Facebook Fanpage มี
อ่า
Facebook Fanpage Lazada Shopee นู่นนี่นั่นเอาง่ายๆคือมันมีเกือบทุกอย่างแหละเดี๋ยวเราทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันเป็นข้อความที่แบบ
โอเคเลยฮะ
ใครที่อยากจะซื้อตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับผมอยู่ใกล้ตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นแหละเอาจริงออนไลน์มันก็ไปทั่วแล้วครับผม เรามาดูเกมนี้กันดีกว่านะครับผมสำหรับ Maliken นะครับคุณผู้ชมครับผม Maliken วันนี้นะครับ สายเปิดตัวแบบซึมๆอลังการอลังการได้เห็นแน่นอน เพราะอย่างที่ผมบอกครับผมเวลาที่เขา ulti นะครับมันจะทำให้ศัตรูนะผมเกิดสถานะ fear นะฮะโอ้โหนี่คือจะลุมกูเหรอ จะลุมกูเหรอ ขอโทษทียืนเบ่งสักหนึ่งดอกครับผมนี่ฮะ ulti มาแล้วด้วยดิ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราดูฮีโร่กันดีกว่านะฮะทีมเราก็มีเป็นนี่ครับวิชินแฮกครับผมเขาเป็นตัวที่ คอยแบบ blink บังไปไหนก็ได้แล้วก็เป็น carry ทีมเรานะครับผมมีเพสเลนนะครับผมมีอารูน่านะฮะตัวเพสเลนอารูน่าก็เป็นตัวที่คอย sup เนาะส่วนลิจิแนก็เป็น feel แบบแท้งคอยรับมือรับตีนให้เพื่อนนะครับผม โอ้โหแล้วนี่เอาครับผมเอากูไม่ให้ศึกแย่งชิงวอร์ดเอ้ยแย่งชิง rune นี้พี่จองพี่เขียนชื่อแต่เมื่อวานนี่ไง นี่ครับผมได้ด้วยนะฮะ ใครได้ไปวะเมื่อกี้ rune เนี่ย
กูได้แยกล่างมา
อ๋อแยกล่างแยกล่าง อ้าวไอเด็กโนแมดอ้าวนี่ครับผมเป่าหนึ่งทีขอเป่าคาถาหน่อยครับผมพี่ไม่ใช่หมอปลาแต่พี่ปราบมึงได้นะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยกูด้วย เอ
โอ้โห
อกูตาย <laughs> ใครจะรู้หรอว่าแม่งจะมาขนาดนี้ ยิง เปรี้ยวๆอร่อยอร่อยเหมือนน้ำองุ่นเนี่ย feel น้ำองุ่นไป เอาผม warp ลงแล้วนะช็อตนี้ครับผม โอ้โห มาทั้งทีต้องเปิดตัวแบบอลังการเดี๋ยวกูเปิดตัวผิดซอยครับผม แม่เขาอยู่ซอยนี้เรามาผิดซอย เฮ้ยขอกูเปิดตัวหน่อยโอ้โหเพื่อนเด็กจะเกิดแล้วผมโดนคุณกำเนิดจะซะแล้วซะแล้วซะแล้วโอ้โหกูตาย
โอ้โห ตายง่ายจังวะ วิ่งหมดอะไรวะเนี่ย
เด็กจะเกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้วมาดูเรื่องของฮีโร่อีกทีหนึ่งกว่าครับผมมีอารักหน้าผมเป็น hard carry นะครับมีดากอนิกส์ครับผมเป็นตัวแท้งกึ่ง carry เนาะมังกี้คิงก็อย่างที่รู้นะครับผมเป็นตัว gank นะครับ แล้วก็มีตัวแท้งอย่างแอคเคิร์แล้วก็มี โนแมดเป็น carry นะครับอ่ะดูฮีโร่วิเคราะห์หน่อยเพื่อนเป็นไงบ้างวะมึงว่าเป็นไงบ้าง
ถ้าฮีโร่ใช่ไหม ทีมเรา สูสีนะอีกทีมก็มีเคิร์ซับใช่ไหมล้างแมลงด้วงเราก็ใจได้มีตัวเปิดรีเจเนเวทแฮก
ใช่
อารุน่าไม่รู้ว่าเป็นสายอะไรนะอาจจะแบบทำเป็น carry หรือเปล่า ส่วนอีกทีมหนึ่งมีอักน่าโนแมสมังกี้ เฮ้ยมันก็สมดุลนะแค่เขาขาดตัวแบบว่า sup ล้วนแต่ทีมเราก็ไม่มี sup ล้วนเหมือนกัน sup แบบรับโซดี้หรือว่าตัวแบบ แอนโดรเมด้าเนี่ย
เราขาดทุกอย่างครับผมตอนนี้
จะเป็นแนวเกมแก๊งมากกว่าทีมเรา
มาครับผมดูเรื่องของ skill ดีกว่าผมเดี๋ยวผมจะมาเหล่าให้นิดนึงแล้วคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวตรงไหนยังไงก็ให้ต้นช่วยฟาร์มไปก่อนอย่างตั้งใจ skill หนึ่งเป็นการปาดาบนะครับผมเพราะถ้าเป็นปลาดาวจะเป็นเป็นสัตว์ทะเลนะฮะนี่ไงกูออกทะเลก่อนเลยเรื่องแรกโอ้ตรงนี้ครับผมไม่ไหวแล้วครับเพื่อนเราใส่กันแล้วนะครับ แต่ขอโทษทีพี่มาช้าแต่มาชัวร์ครับผมขอคว้างดาบโค้งๆป่าโค้งๆไปหนึ่งทีแล้วตีครับผมกดอีกครั้งเพื่อจะ warp ไปยังเป้าหมายนะครับถ้าไม่ warp ก็คือจะกลับมานะครับผม นี่เราแปลงร่างด้วย ulti ครับผมศัตรูจะติดสถานะ fear นะครับ แบบนี้นะครับผมนี่คือ ulti กับ skill หนึ่งนะฮะส่วน skill สองครับผมเป็นการเลือกว่าเราจะตีแรงหรือจะตีดูดเลือดนะครับผมเลือกได้2อย่างนะฮะดูดเลือดก็คือเราจะปรับเป็นตัวเองเป็นสีเขียวแต่ว่าเราจะตีแบบ เราจะตีกากครับผมแต่มันจะดูดเลือดอย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีแดงครับผม โดยการคลิกอีกหนึ่งครั้งเราจะตีแรงครับผมแต่ว่าก็จะแลกมาด้วยกับการที่ มันจะไม่ดูดเลือด ส่วน skill 3ครับผมเป็น skill ที่เราจะยิ่งตีเร็วเมื่อเลือดเราลดนะครับผมก็จะมี stack อยู่ด้านล่าง
ใช่แล้วก็มีเกราะกันเวทให้ด้วย
ulti ก็เป็นแบบ เสียเลือดตัวเองครับผมเพื่อแปลงร่างครับผมแล้วก็กลายเป็นตัวที่ตีกระจายนะครับ แล้วก็ประมาณนี้หมดจังหวะต้น
ออกคาถาฟ้าโหดเลยลด cooldown เหลือ 14 วิก็คือแปลงร่างได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ cooldown 14 วิแต่แปลงร่างได้30 วิครับผมก็คือเอาง่ายคือแปลงมาเรื่อยๆนะครับแปลงจนกว่ามึงจะตายห่าไปเอง ถ้า <laughs> ไม่ใช่ไปทำจริงก็อย่าไปหาทำนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าถ้าเราแปลงร่างไปเรื่อยๆแล้วเราตายเองเนี่ยโดนด่านะครับผมถึงขั้นปิดไมค์ปิดลำโพงเลยนะครับ เพื่อนจะมี skill เขาเรียกว่าเป็น skill ตัว T นะ <laughs> พูดคุยกันหน่อยละกัน มาดูเรื่องของการเอา item ดีกว่าครับผมเกมนี้นะครับออกมาเป็นรองเท้า Spring Boot ครับผมก็เอาให้เราถึกๆเนาะ แล้วก็จะมี item ดูดเลือดนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับขาประจำแล้วกันที่ตัวนี้มันต้องเล่นนะเนาะเพราะมันจะ combo กับ
นี่คือกะเอามาแบบจับ creep ไว้ stack เองไงเพราะบางทีแบบเพื่อนไม่ว่าง stack เราได้เล่นได้ไอ้ตรงกลางต้อง fight เนี่ย
ใช่ใช่แล้วมันก็ต้องมีอ่ะเพราะมันจะ combo กับ skill ของเรานะครับบางทีเราดูดเลือดแบบด้วย skill เดียวไม่พอไงเราอยากจะยืนวัดไปเลยครับผม ยืนวัด5นะตรงนี้ผมโอ้โห นี่ครับยังตีอยู่ตีอยู่แล้วก็รอปลายังแล้วปลาไปโค้งๆผมไปตรงนู้นแล้วแปลงร่างใส่อารูน่าไอ้ขออภัยอารักหน้าครับผมอารักหน้าแตกไปหนึ่ง
เฮ้ยโนแมนไม่ตายว่ะ
โอ้โห อ้าวมานี่ได้มึงอะเด็กบ้านไหนวะฮะ เฮ้ยสกอร์ก็ถือว่า เอาเฮ้ยแล้วมึงมายังไงเนี่ยผมก็จะฟาร์มขอโทษทีครับผมตรงนี้ของพี่แล้วพี่ก็ผมก็ไม่อยากจะเดินวัดใจหรอกครับผมขอโทษทีครับผมตรงนี้พี่เดินแล้วผมก็ขอเดินสะดวกสะดวกหน่อย ตอนแรกเกือบถอยแล้วครับผมจะเปลี่ยนใจฮะเพราะเพื่อนก็มาเหมือนกัน <laughs> เมื่อกี้คือนึกว่ามอบแล้วนะครับผม ใจหนึ่งคือมอบนะครับผมอีกใจหนึ่งก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเพราะมันไม่มี skill หนีแล้วนะฮะ
เฮ้ยเกมนี้รวยอยู่นะจิเพมแบบพุ่งอยู่
600ได้อยู่นะถือว่าไม่แย่นะครับผม กับการฟาร์มนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าสถานการณ์เราเองอ่ะก็ไม่ได้ดีแบบเวอร์วังอลังการแบบโอ้โห มาถึงคิว 40-50 ตัวนะครับผม ถ้าคลิปแบบนั้นก็คือเหมือนกับเราเล่นกับ bot อะจริง หรือว่าเราทำคลิปเล่นกับ bot ดีวะคนดูก็จะรู้วะ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอก มันก็เป็นเสน่ห์ของเกม MOBA ไงกับการแก้เกมแล้วก็การที่เรานั้นเขาเรียกว่าอะไรหนีฟาร์มนะทำไงให้ตัวเองกลับมาได้ครับผมถามว่าตอนนี้เราเกิดขนาดไหนก็เอาจริงเลยก็ กลางๆแล้วกันเนาะไม่ได้เกิดแบบอลังการครับผมแต่ก็พอได้อยู่นะฮะ กับสถานการณ์ตอนนี้ครับผมไอเทมก็มีแล้วนะครับมีดูดเลือดแล้วนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็ทำให้เราแบบสามารถที่จะตีแล้วก็ดูดเลือดรวมถึงจับ creep นะครับผมเอาไป เขาเรียกเอาไปเป็นใช้เป็นทาสนะครับผม โอ้โห ulti เลยวะ ulti ฟาร์มว่ะ
เออปั๊มตังก่อนช่วงนี้
โอ้โห
เงินดี
ใช่คือถ้าเรารวยเนาะมันก็ไอเทมเราก็จะนำครับผม ฟาร์มเสร็จกูกลับบ้านแล้วแค่นี้แหละ
ปั๊มต่อได้เลยมีดูดเลือดเนี่ยเรากด skill 2ขอต่อได้เลย
ว่ะ เนาะมันไม่ได้ใช้แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบว่า combo กับ Blood Chalice เนาะ Blood Chalice ก็กดแล้วลดเลือดครับผมเพื่อเอา mana นะ ก็ได้นี่หว่า แต่ดูเหมือนเพื่อนกำลังจะ fight นะแต่กูไม่พร้อมอ่ะ ไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่เลยว่ะ
เนี่ยแป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้วถ้าแบบเล่นแบบเนี้ย
ก็ได้อยู่นะ ค่อยๆเหลาไป เหลามีไรอยู่ดูไป โอ้โหด้านบนเพื่อนโดนครับผม 12-17 ครับผมสกอร์ล่าสุดนะฮะถามว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับผมยังมองว่าอีกทีนึงเป็นฝ่ายบุกเรานะครับผมเหมือนว่าเราตั้งรับนะครับแต่ว่าเราได้ เป็นการเดฟที่แบบได้เปรียบอะเหมือนเขาบุกเข้ามาในกำแพงบ้านเรานะฮะ แล้วเรามีกำแพงอยู่หนาอยู่นะครับเพราะมีพวกเพสเลนเนาะที่คอยที่จะ ทำจังหวะได้ดี
Uh-oh, those waves are building up.
รวม ถึงมีตัวเราครับผมที่ ถ้าตั้งรับแล้วเราได้ปาติเข้าไปแล้วก็แบบแปลงร่างสวยๆเนี่ยอีกทีมก็เสียรูปขบวนได้อยู่นะ แต่อย่างว่าครับผมอีกทีมเขามี carry ฮะถ้าสมมุติว่า เขาไม่พลาดเลยเนี่ยเขาแบบบุกรัวๆอย่างเงี้ยอ่ะตัวที่น่ากลัวก็มีครับผมโนแมดอลักนาเนี่ย แล้วยังมีมังกรอีกเนาะ พูดตามตรงเลยก็คือน่ากลัวมากๆครับผม โอ้โหนี่ผมใส่สวอมไปแล้วฮะ ทางด้านของมังกรโดนเข้าไปครับผมตัวเหม็นนะแต่ว่าหนีกลับเข้าป้อมไปได้ฮะ โอ้โห จะบุกกูให้ได้เลยดิ เราก็ไม่รู้จะไปหรือเปล่าครับผมเพราะว่าประชากรน้อยเหลือเกินนะผมนับรวมป้อมน่าจะมีแค่3นะครับผมจากที่เห็นนะฮะ นี่คือรวมป้อมแล้วด้วยนะครับผม อีกทีมึงน่าจะประมาณ45นะผม ไม่รู้แม่งไปเกณฑ์พลสนามบอลข้างๆไปด้วยหรือเปล่าครับ
ว่าเดี๋ยวดันบ้านดีกว่าเอาตังค์บ้าง
ไม่ไหวใช่ปะไม่ไหว
ไปไฟต์ตอนนี้นี่คือยากว่าทีมเราใช้ของเยอะไง
อุ้ย เขาขยกขยเยกมาแล้วผมเราแปลงร่างเพื่อหนีนะผมเราปาค้อนปาขวานเข้าไปแล้วจบเรื่องราวแล้วกูวาร์ปกลับบ้านแล้วกูไม่สู้โอ้โหขอโทษครับผม พี่อยากเดินสะดวกผมก็ให้ไม่มีอะไร โอ้โห
เติมกันดี
ไม่ทีมมันดุจังวะ
นะ เติมแบบ4-5ตัวตอนแรกเขียนตัววาร์ปนึกว่าจะกะจะเล่นวนติแล้วแม่งมาอีก2เป็น4ไม่ไหว
Uh-oh, those waves are building up.
<laughs> วาร์ปแบบปริมาณครับกล่องเต็มที่นะครับคุณผู้ชมฮะ ไปฟังกันไปก่อน
The Legion is
ฟังกัน ไปไม่ต้องรีบครับผม เฮ้ยถ้าแต่เอาจริงๆเลยคือดูเหมือนว่ามันจะดันต่อเนื่องเลยนะ มันไหลยาวอ่ะ
ต้องเรียกเพื่อนนะ
ในระหว่างนี้ครับผมในระหว่างที่ฟาร์มก็คุณผู้ชมก็ไปหา เกมออนซื้อได้นะครับผมนี่เป็นไงเข้าของลูกค้าเฉยกูเลี้ยวเข้ามา
เออ อยู่เป็นว่ะ
Bad at tower defense.
<laughs> เขาเรียกว่าตัวช่วย item buff นะครับผมสำหรับเกมเมอร์ที่ขาดไม่ได้ไงนี่แล้วยังมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มีกิจกรรมสมองดีมีลุ้นด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ขอแบบว่า ระหว่างนี้ไปก่อน เลี้ยวเข้ามาเฉย นี่คือเราเองเอาจริงๆนะ ป้อมล่างนี่คือ เหมือนเด็กงอแงแล้วกูจะเอาให้ได้นะผมล่าสุดมาอีกแล้วนะฮะ แต่อย่างที่เห็นนะครับผม
โห น่าจะมาเยอะว่ะถอยกันดีกว่า
มารอบที่แล้วนี่กูไม่ไหววะ
มา standby รอกันแล้วว่ะ
ก็อย่างที่บอกไงว่ามันมาหามึงแล้วนะเพื่อน ขึ้นมาแล้วนะครับผมโอ้โห พี่เองก็ลำบากนะ เขาตั้งขบวนแล้วนะครับผมตรงนี้ครับ รอแห่นะครับผมน่าจะรอแห่แล้วโอ้โหนี่ครับผมลีจิเนเปิดเลยนะครับผมแล้วสับไปได้ด้วยนะครับผมจัด carry เข้าไปแล้วนะครับจังหวะเปิดสวยมากครับผมส่วนทีมอีกทีมนึงตอนนี้เขามาแล้วครับผมเรายังหาจังหวะอยู่มาเลี้ยวตัวหลังครับผมตรงนี้เลี้ยวรถเขาเคี้ยวมาจัดทางด้านของมังกรผมขอแบบ private นะผม private zone หน่อยละกันเนี่ยผมปามาตรงนี้เล่นโอ้โหแล้วมังกรมีการเปิดหน้ากากขึ้นมาเราก็มีหน้ากากเหมือนกันนะผมแต่ว่าด้านหลังเราอย่างไรครับผม สถานการณ์ไม่สู้ดีเลยครับเราเหลือแค่ตัวเดียวนะฮะ อ้าวนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยกูปาเขาไปเล่นตรงนี้ดีกว่าแล้วจัดโอ้โหขอเม็ดนึงสวยอยู่แล้วนี่ผมเดี่ยวกับแอคเคิร์ดนะฮะตรงนี้โอ้โหแล้วมังกี้อยากลองโอ้โหมังกี้ถึงขั้นละลายครับผมแล้วอยากเดี่ยวแอคเคิร์ดว่ะ ขอโทษทีว่ะถ้าตัวแทงสู้กันนะกูสู้ได้ครับผมอยากเดี่ยวแอคเคิร์ดแล้วเขามาแล้วโอ้โหเรื่องซิก เอาจริงครับผมเอาจริงครับผมเอาสุดล้ำด้วยไงเป็นไงสุดปอกพี่สู้สุดทางพี่สู้ไอ้น้องขอตีหน่อย
เขาจะกดคอนว่ะ
ครับผมถึงเวลาปาร์ตี้นะครับผมตรงนี้ครับได้เวลามั่วบ้านงานนะฮะ ไม่รู้ใคร stack ไว้นะผมแต่ว่าเราเอารับทั้งหมดนะครับผม
เอออิ่มเลยครับอิ่มแปร่ฮะบัตรบอลต้องมาปะ
อิ่ม <laughs> มาคือลืมเลยนะผมวันนี้นะผม Maliken ของเรานะฮะจะมาทำการแบบว่า1 ต่อ 5เอาแบบให้อีกทีหนึ่งตีเราแล้วร้องเองอะร้องไห้อะแบบเนี้ยครับผมแบบไม่กล้ากับเราไม่พอแล้วก็แบบตีไปตั้งนานแล้วทำไมถึงโอ้โหตีจนท้ออย่างนี้นี่หว่า ตียังไงก็เอาไม่ลงครับผมประมาณนั้นเลยครับวันนี้ ตีให้ท้อนะครับ เฮ้ยอยากลองเหรอเอาซะบ้อมึงเอาซะบ้อ มึงเอาซะบ้อ
เฮ้ยมันลอกแรกแท้
กับใครก็ได้ กูรำคาญวะ <laughs> เหมือนแมงวันนะมึงแบบ แต่ถือว่าดีนะอย่างเงี้ยคือมังกี้คิงเขาก็เล่นดีนะครับเนี่ยคือคุณสมบัติของมังกี้คิง คือมันต้องทำให้ ศัตรูรู้สึกป่วนนะผมจะเล่นไม่ได้นะฮะ อ้าวล่าสุดครับผมใส่สวอมไปแล้วผมตัวเหม็นตรงนี้ผมแล้วเหมือนจะไม่ให้กลับแต่ว่า เมาไม่ขับกลับแท็กซี่ครับผมเรียบร้อยครับผมตรงนี้ครับมีคนมาส่งครับผมเป็นป้อมนะเอานี่อะไรเนี่ยเฮ้ยปาเข้าไปโค้งๆโอ้โหโดน ทางด้านของโนแมดที่ผมเป่าเข้าไปแต่นี่ครับผมเรายืนเป่าแล้วผมเรายืนท้อๆอย่างนี้ยืนไม่ท้อแล้วครับผมตรงนี้สู้คนเดียวสู้เก็บเก็บเก็บโอ้โหกูสู้ชีวิตโอ้โหใจชีวิตสู้กูกลับ เฮ้ยเราอะสู้ชีวิตนะแต่ว่าชีวิตแม่งมี3มาเมื่อกี้เนี่ย
มาสี่เลยมั้งเนี่ยคือเพื่อนกูไปไหนหมดวะเนี่ยเมื่อกี้คือเขารอดกันหมดนะมีกูตายอยู่คนเดียว
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้คาถาฟ้ามาแล้วทีเนี้ยของดีมาแล้ว
แม่ ทีนี้เราก็จะแปลงร่างได้ตลอดเวลานะครับผมหลังจากได้คาถาฟ้ามาแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ
เฮ้ย มึงว่ากูถ้าเอาของนี่มันจะมาปะ
ไม่มาจริงๆมึงลองพิมพ์บอกมันเดี๋ยวว่าอย่ามาที่คองนะลองพิมพ์ดู
โอเคใส่เลย อ่ะ
ลองพิมพ์ดูก่อนไอ้ต้นมันมาแล้วว่ะยังไม่พิมพ์เลย ไอ้ต้นมันมาแล้วไอ้ต้น อย่ามาที่คลองนะกูบอกว่าอย่ามากูจะ
เชี่ยเขาของจริงว่ะ
มึงมันเป็นการสับขาหลอกไง
ฝืนปะฝืนยังตีต่ออีกเอ้า
อย่ามาที่คลองนะเนี่ยมันเห็นว่ามันไม่มาหรอกเห็นปะ เออมึงก็เป็นทีมบอกแล้วเนี่ยเราก็ให้เขารู้เลยว่าอย่ามานะ
เออไม่มีใครมาจริงว่ะ
เออก็ดีเห็นไหมล่ะ
ไม่ดีจัง
เห็นปะล่ะไม่มีใครมาไอ้ต้นเร็ว เร็วไอ้ต้นมันมาแล้ว ชิบหายแล้วเยอะเลยครับผมตรงนี้โอ้ยนี่ฮะมาดิจะลองสลอจะลองสลอ จะลองสบอ เป็นไง เนี่ยเป็นไงมารยาทดีด้วยรอจนกว่าเราจะฆ่าเสร็จแล้วค่อยมานะครับผมน่ารักน่ารักจริงๆนะมึงเนี่ยนี่ไงนี่ไงอะไรลองปะล่ะฮะอะไรฮะ นี่ครับผมล่าสุดครับผมหยุดเราไม่อยู่แล้วฮะตรงนี้ผมเก็บมังกี้คิงก่อนหนึ่งตัวแล้ว warp มาตรงนี้ผมแล้วปล่อยกับมังกรเดี่ยวกับมังกรแล้วมาที่แอคเคิร์ดตีแอคเคิร์ดตามทีหายครับผมแล้วโนแมดตรงนี้ไม่มี ulti แล้วด้วยนะฮะตรงนี้ตียับยับนั่นแน่เอา ulti มาจากไหนวะเนี่ยนี่ไง โอ้โห เก็บหมดทีม โอ้เกือบตายแม่งเลือดเหลือ30กูยังอยู่ได้ยังไงวะ เฮ้ย บอกแล้วอย่ามา <laughs> บอกแล้วอย่ามา
Double ว่ะ
เออ ตอนมึงบอกที่ว่า อยากกันบ้านงี้เหรอ <laughs> มันก็จะทำตามมันก็จะเกินไปนะเอาจริงๆ
เอาแค่นี้พอดีกว่า
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอถือว่า เขาทำตัวได้แบบว่าน่ารักครับผม ไม่เอาไม่มาก็ไม่มา เฮ้ยแต่เราขึ้นบาแลกได้เลยนะเนี่ยพูดถึงอ่ะ
อยากเอาของกันว่ะ
มันมีอะไรที่เราต้องเหลืออีกสักชิ้นวะเพื่อน
ตอนนี้คือถ้าเล่น ดูดใหญ่ก็โหดนะนี่ตอนแรกหาจับเอวอลกระบอนไม่ก็สเกลใช่ไหม มาแต่คลิป จะครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยกูออกดูเล่นมาเนี่ย
<laughs> เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว ออกดูใหญ่มาเลยแล้วกันไม่มีใครเอาเราลงเลยนะ1 นาทีครึ่งก่อนที่จะ Token of Life หมดขอสัก fight ไป
อ่ะ
fight คนเดียวตายไป ไปโชว์พินิหารไปกูไม่ไหวแล้วดูใหญ่นี่แหละไป เออไปอย่างน้อยเราได้โชว์ช่ำหน่อยไป
โอ้ตอนนี้นี่คือเลือด3,600อะนะ3,700อะนะ
เออว่ะเพิ่งเห็น เลือดแม่งเกือบ 4,000 นะเอาจริงนะท้อนะ แบบตีไปตั้งนานเลือดเหลือ 2,000 อยู่เลยซึ่งคุณผู้ชมครับตัวธรรมดาเลือดเนี่ยอย่างเราเนี่ย hard carry ที่เกิดแล้วเนี่ย damage แค่250อ่ะแล้วยังเหลือสมมติว่าเหลือสัก 2,000 เนี่ยแม่งตีเรา10 ทีเลยนะนานอยู่นะครับ
แล้วคือแบบถ้าใกล้ตายเราถึกขึ้นอีกนะตีเร็วอีก
เออใช่
เลือดมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกนะ
ใช่แล้วตีเร็วด้วย เฮ้ยไหลเลยเพื่อนไหลเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยคนเดียวเลยถือว่ากูขอแล้วกัน45 วิเนี่ย
นี่เลือด 4,000อยู่นะ ยาวๆยาว
เออยาวเลย45วิอ่ะ ไม่มากูไปต่อนะเอาเปิดเลยต้นเปิด กูบ้าด้วยกูต้องใช้โทเค็นไงขอโทษทีเพื่อนแล้วกูมาแล้วด้วยกูมาจริงแล้วกูมาจริงก็เดี๋ยวเนี่ย ulti เลยครับผมมาเนี่ยกูเอาจริงแล้วกูบ้านะครับผมโอ้โห 3-1 ก็ไม่หวั่นนะไม่หวั่นไม่หวั่นมาม่าผมคนเดียวก็พอโอ้โหแล้วกูไม่เล่นแล้วครับผมล่าสุดป้อม2กูยังไม่แตกแต่กูเข้าในแล้วครับเป็นไงล่ะครับผมมาแบบสไตล์รถ36นะผมรถเขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ยรถ2แถวนะครับ แม่ คือชิดในเลยลูกพี่เป็นไงล่ะกูชิดพอไหมล่ะ ชิดในเลยลูกพี่นะครับผมเป็นไงล่ะฮะ แม่ เอาเรื่องวะ เฮ้ยเรียบร้อยต้นโทเค็นหมดไอ้ตายไอ้เวแล้วกู ไม่ตาย นี่แหละครับผมเขาถึงบอกนะครับผมว่าให้เราใช้ชีวิตนะครับผม ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้นะครับผมแต่กูกลัวนะคือ เงินกูหมดแล้วแต่กูยังไม่ตายนี่แหละฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้ผมฟาร์มป่าของตัวเองมันไม่พอแล้วนะต้องฟาร์มฮีโร่ครับผมจ้าเอ๋เบเบนี่ผมแปลงร่างแล้วอัดแปลงร่างแล้วอัดนี่ hard carry เนี่ย hard carry เหรอ
คือตัวเราเหมือนไม่มี damage ด้วยแต่คือแบบ
นี่คือ hard carry ของทีม
คือมัน400เลยเล็ก มึงดูเหมือนมีแต่ของถึกอะนะแต่ damage 400นะเว้ย
ใช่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  ลองอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะแล้วมาอีกครับผม
เอาแบบมัดรวมกันมาอย่างเงี้ย
โอ้โห เบมอสฮาร์ด เบมอสฮาร์ดว่ะ นี่ทำเล่นไปนี่เมื่อกี้กดนี่เกือบเลือดเกือบ 5,000 นะครับไม่ใช่ปะ ลองกดดิ
4,000โอ้โห4,800
4,800 ยังไม่รวม hard อ่ะ 5,000 แล้วนะคุณผู้ชมครับคือเราเคยเล่นเป็นพวกแบบ ตัวที่มันมีแบบเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยเราเคยเล่นไปแล้วนะครับผมมันเป็นตัวที่แบบเลือดเยอะแต่ไม่ค่อยเก่งอย่างเช่นเดวเลอร์อย่างเงี้ยเนาะมันแบบ มันเยอะจากการที่ มันเป็นตัวแท้งครับผมแต่นี่มันเป็น hard carry นะคุณผู้ชม hard carry เลือด 5,000 อ่ะคือลองอันเนี้ยตอนเนี้ย 5,400 ครับ คือสมมติว่าตีไปครึ่งชั่วโมงแล้วแม่งเหลือเลือด 2,500 อย่างเงี้ย เลือดหายไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ อู้ท้อนะจริง
มีดูดใหญ่อีกนะ
ใช่ มา ได้เวลา บ้าคลั่งครับผมนี่คือไอเทมแบบเซตแบบ เอาไปเล่นตามมันได้เลยนะครับผม เพราะมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วยิ่งถ้าเจอแบบโนแมดแบบกรุบกรอบแบบนี้นะโอ้โหนี่ครับผมอูมามิเลยนะฮะ อูมามิเลยนะผม โอ้โหโนแมดมึงไม่เห็นกูจริงเหรอเฮ้ยอ้าวแล้วมังกี้เห็นนะผม นี่ไงแปลงร่างผมแล้วหวดหวดอ้าวมามึงอัดกูกวาดกลับหูนี่ผมอัด มาขึ้นบาแลกกันดีกว่าเพื่อน อยากให้อัปเดต GPM ครับผมหรือว่า Gold per minute นะผมเงินต่อนาทีนี่800นะครับนี่ไม่ถือว่าน้อยมากครับผม นี่ถือว่าแบบ <laughs> ก็เกิดขนาดเนี้ย
The Hellborn is bad at tower defense.
ความตึงของเราคือช่วงต้นเกมเราแบบแย่ด้วยเนาะ เราเรียกว่า
ใช่ต้นเกมนี่คือ
ทำอะไรมากไม่ค่อยได้
4 ใจ 5เลยนะสกอร์แบบไม่ค่อยดีเลย
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้คือข้างแล้วนะผมล่าสุดนี่คือตีปลาแหลกคนเดียวอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย อ้าวโอ้โหเนี่ยน่ารำคาญมากครับผมขั้นสุดนะตัวนี้ตีให้ตายนะผมนี่ครับ อ่ะแล้วปาเข้าไปตรงนี้ผมแล้วเล่นต่อนะตรงนี้โอ้โหหวด มันจะอะไรกันนักหนาเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย ดูเรื่องกันละกันอ่ะ อันนี้อะไรครับผมขออนุญาตนะครับ โอ้ยถึงขั้นกลับครับผมกลับลำแทบไม่ทันนะผมมีโอกาสแปลงร่างอีกหนึ่งรอบผมแต่ว่าตอนนี้เจ็บครับผมตอนนี้ผมบิงมาแล้วก็แปลงร่างอีกสักทีนึงแล้วตีแอคเคิร์ดผมแล้วเอาให้หายผมแล้วดูครับผมวัดกับมังกี้วัดโอ้โห แฮตทริกว่ะเอ้าแล้วถึงขั้นจบเลยนะครับผมเขาคือคอนเลยนะครับเอาเป็นว่าก็ฝากกิจกรรมดีๆจากทางเกมออนด้วยนะครับผมกิจกรรมสมองดีมีลุ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลไว้ตรง description แล้วกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมไปร่วมสนุกนะครับผม PlayStation 5 มูลค่า 32,000 เลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านี่ขอตัวลาไปก่อนสุดสายบ๊ายบายวู้ฮู้
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย